ลืมเอา
สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับ Coach mongkol นะสอนสร้างบ้านขายนะครับ วันนี้โค้ชยืนอยู่ที่ โครงการ Happiness
วิว
Happiness View นะครับ โครงการเนี้ยตอนเนี้ยอยู่กับใครครับ แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อเติร์กนะครับ เป็นเจ้าของโครงการ Happiness View ทุ่งสงครับ อยู่แถวหน้าโรงปูน
โอเคเอาแค่นี้ก่อน
ครับผม
<laughs> วันนี้ที่มาเยี่ยมนะ โครงการของเติร์กนะครับ ก็เติร์กเรียนออนไลน์ก่อนเนาะแล้วค่อย
ใช่
ไปเข้าสัมมนาสดนะครับแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับอันเนี้ย เป็น เหมาะสำหรับคือเคสสำหรับคนที่มีที่ดินนะครับอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่ว่า มีที่ดินนะครับจริงเติร์กมีที่ดินแล้วนะครับแล้วก็ อยากจะพัฒนาที่ดินตัวเองนะเติร์กมา
ใช่ครับ
อยากจะพัฒนาที่ดินตัวเองนะครับ แต่ว่าที่ดินเนี่ย มันก็จะมีหลายโซนนะโซน A B C แล้วก็ความพร้อมของที่ดินนะครับ แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะเวลาเปลี่ยนไปความพร้อมของที่ดินมันจะปีนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่สำหรับแปลงนี้ อีกปี พร้อมอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ถ้า เวลาเรา มีความรู้แล้ว เราจะมองออกแล้วใช่ไหมว่า
ใช่
รอบตรงเนี้ย รอบนี้ที่ดินเราณเวลาเนี้ย มันพร้อมหรือไม่พร้อมใช่ไหมมันใช่ไม่ใช่ใช่ไหมนะครับ
ใช่
อันนี้สำหรับคนที่มีที่ดินนะ แต่ว่าประเด็นเนี่ยครับ ตรงที่ว่า ตอนที่ เติร์กมาทำตรงนี้ใช่ไหมตอนที่เติร์กมาทำตรงนี้นะครับ เติร์กคิดนะครับว่า เติร์กทำแล้วเติร์กจะได้ขายตอน
คือครั้งแรกที่แบบเรียนออนไลน์เรียนอะไรมาแล้วลอง อยากจะมาลองทำ คือตอนแรกก็คิดว่าถ้าทำแล้วจะขายได้ไหม แต่คิดว่าแต่ ที่สิ่งที่ทำให้ผมแบบ คือ มีความมุ่งมั่นขึ้นก็คือแบบดูจากโซนแต่ละที่อย่างนี้ก็คือแบบตั้งแต่ปากซอยเข้ามาจนคือมันมีโครงการขึ้นกันมาเยอะแล้วซึ่งคิดว่าถ้าทำแล้วอ่ะมันน่าจะขายได้อะครับ
ครับ ครับ อันนี้เติร์กมีหลักอย่างนึงนะเดี๋ยวเติร์กโค้ชจะถาม เติร์กมีหลักยังไงที่ ก่อนขึ้นโครงการเนี่ยว่าเติร์กจะทำโครงการที่นี่ แล้วก็จะขายราคา อยู่ประมาณนี้หรืออะไรเงี้ย
ก็เริ่มแรกก็เหมือนตามที่เรียนมาคือเราควรดู ราคาของโครงการใกล้เคียง
อันนี้ช็อตเด็ดนะ
ว่า
ดูราคาโครงการใกล้เคียงที่ขายดีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ <laughs> ใช่ครับ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงอันนี้ก็ขายดีแล้วหมดไปละ
ก็ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือได้เปรียบข้อที่หนึ่ง พูดเลยเป็นไฮไลท์เลยนะตรงนี้นะ
ใช่
สำหรับคนที่เริ่มใหม่ นะครับใช้สูตรของเติร์กนะก็คือดูโครงการข้างเคียง ที่เขาขายดีด้วย
ใช่ครับ
ในราคาเท่าไหร่ นี่แหละนี่คือสูตรเด็ดเลยของการเริ่มต้น นะครับที่ทำให้เราขายได้ อันนี้ เอาหอมปากหอมคอแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าของเติร์กดูสภาพนี่ก่อนนะครับตอนนี้ปรับที่ นะครับนี่กำลังก่อสร้างสองหลังใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นไงเติร์กมีลูกค้าแล้วใช่ไหม
มีลูกค้าแล้วหนึ่งหลังครับตอนนี้
ว้าวตบมือตบมือ
เก่งมาก
จองตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวบ้านครับอาจจะด้วยแบบดีไซน์ของบ้านอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ช็อตที่สองนะครับ ช็อตที่สองใช่ไหมก็คือที่ขายได้คือดีไซน์ของบ้านที่ไม่เหมือนใครใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีไซน์ของบ้านไม่เหมือนใครดูภาพ อันนี้สไตล์กล่อง
อืม
นะเหมือนกล่องไม้ขีดเดี๋ยวมีเรื่องเล่าเข้ามาหน่อยครับแฟนน้องเติร์ก
อืม
ชื่อน้องอะไรนะครับ
เหมียวค่ะ
น้องเมียว
เหนียวครับเหนียว
เหมียว
น้องเมียวน้องเมียวนะครับ
เหนียว
อันนี้ ทรงเนี้ยเป็นทรงขัดใจคุณแม่น้องเมียว
คุณแม่พี่เติร์ก
เอา คุณแม่ของน้องเติร์ก
เออ
ใช่ครับ
คุณแม่บอกว่าไงทรงนี้
บ้านอะไรไม่มีหลังคา
แต่ถูกใจวัยรุ่นนะ
ใจไหม
ไม่ถูกใจคุณแม่เลย นะครับแต่ว่าบ้าน เราสร้างให้กับ คนที่ชอบในสไตล์นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วลูกค้าที่มาจองเขาบอกว่าไง
บอกเห็นแล้วแบบ
ตรงมันโดนใจ
ตรงมันโดนใจมากๆเลยครับ
เห็นไหม แต่ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมเราสร้าง
ใช่
ลูกค้าก็จะมี พูดง่ายว่า ชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
มัน
บ้านแต่ละหลังจะมีเจ้าของอยู่ละนะ
อืม
ชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เราคิดออกมาอันนี้เน้นความแตกต่าง
อืม
เน้นความแตกต่างนะครับในด้านแบบเนาะ
อืม
ใช่
เห็นไหมมีกลุ่มนี้
อืม
เห็นไหมครับตรงนี้มีหลายโครงการนะผ่านไป เขายังไม่ซื้อเลย แล้วเขาต้องมาจองบ้านสไตล์นี้เพราะเขาชอบแนวนี้
อืม
เห็นไหมครับ
ตามสโลแกนนะครับความสุ
สโลแกนบอกว่า
ขที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณครับ
โอ้
เยี่ยมเลยความสุขที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณโอ้โห
ใช่ ใช่ครับ
โดน นี่แหละครับอันนี้ลูกค้าจองแล้วเนาะเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับใช่
มัดจำเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาวางเงินดาวเพิ่ม
ใช่
เช็คเครดิตอะไรนะครับในเบื้องต้นที่ เลิกบอกโค้ดนะครับคือกู้ได้สบายละ
ใช่
อืม
ลูกค้าเงินเดือนประมาณเท่านั้นกู้บ้าน ราคาเท่านี้ ได้สบาย อันนี้ อ่ะอันนี้ก็ ถือว่า ลงมือทำปุ๊บสภาพนี้แล้วได้จองเลยเพราะนั้นลูกค้ามา3 คนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคือไม่ต้องกลัวว่าจะเหลือมีเท่าไหร่ขายเกลี้ยง
อืม
<laughs> นะถ้าเจออย่างนี้ถ้าลูกค้ามาปุ๊บชอบจองเลยอย่างนี้นะ
อืม ถ้ามีคนจองเดี๋ยวจะดึงดูดลูกค้ามาอีกเรื่อย
ได้ ครับ นี่แล้วเห็นไหม จังหวะของที่ดิน อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ถนนนะครับเพิ่งตัดผ่านไปเมื่อ
เมื่อต้นเดือนเองครับผม
ต้นเดือน เห็นไหมครับ เหมือนมันจะมีความโชคดีของ
ๆอืม อืมใช่
นะ ของไอ้ที่ดินตรงนี้ด้วย
เหมือน
ตัดผ่านแล้วปุ๊บโอ้โห
ทุกอย่างเหมือนจะลงตัวหมดเลยเนาะ
ลงตัวหมดครับ
อืม
<laughs> ลงตัวหมดนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาดู นะครับ ตอนที่เติร์กสร้างได้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าบ้านตรงนี้ สร้างออกมาแล้วผมนึกออกไว้แล้วสวยแน่นอน นะครับ เข้าไป ตอนที่ เติร์กแบ่งแปลงที่ดิน นะ ตอนนั้น ที่เติร์กปรึกษาโค้ชอ่ะโค้ชมองเห็นอยู่แล้วว่า บ้านของเติร์กอ่ะยังไงมันขายหมดแน่ไง แล้วอยู่ใกล้โครงการตรงนี้ใช่ไหมนะครับหน้ากว้างไซส์เท่านี้เนี่ย เราขายราคาเท่านี้อย่างเงี้ย นะครับก็ เติร์กทำออกมาปุ๊บ ก็ตามที่ คิดไว้เลยนะ ก็ยังไง เติร์กทำกี่หลังก็หมดนะโน่นสวนยางครับสวนยางแปลงตรงนั้นนะ ต่อ เห็นไหม ลืมไป ครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเนาะ
ใช่ครับ
เติร์กอีกนิดนึงอ่ะก่อนที่จะจบไลฟ์ ถ้าเติร์ก ย้อนกลับไปนะอันนี้จะเป็นคำถามเดี๋ยวต่อไปเป็นคำถามยอดเยี่ยมถ้าย้อนกลับไป เมื่อปีที่แล้วนะ หรือว่าก่อนหน้า นะ เติร์กจะไปบอกกับคนในอดีตวันนั้นว่ายังไงบ้างถ้าเนี่ยเรื่องจะทำบ้านเนี่ยนะแล้วไม่ได้ทำสักทีเนี่ย
บอกว่า
ฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วเราจะเริ่มช้าไปไหมอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปได้นี่ฮะจะบอกตัวเองว่า
บอกว่า
ฮะ
ก็อาจจะ บอกตัวผมเองในอดีตก็
ถ้าตอนนี้ถ้าไปบอกได้เงี้ยฮะ
อยากจะบอกแบบนั้นครับว่า
ฮะ
อาจจะช้าไปแต่ก็อย่างที่โค้ชบอกอะครับว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะ ที่แบบมันผมอาจจะแบบช่วงจังหวะที่มันเหมาะสมพอดีสำหรับที่แต่ถ้าผมทำไปที่แล้วก็ ดีครับ ถ้าทำเสร็จก่อนมันก็ดี
ครับ ก็ได้ประสบการณ์ก่อนใช่ไหมแต่ว่าที่สำคัญนะครับ
ใช่ครับ
กลับไปขอบคุณตัวเองเลยใช่ไหมที่ว่าเราได้ตัดสินใจ
ใช่ครับ ใช่
นะ ที่มาทำตรงนี้ นะ
ขอบคุณโค้ชด้วยครับผม
อันนั้น
คือ
ไม่มีปัญหา
<laughs>
ยินดีเต็มใจช่วยอยู่ละ
คือก่อนหน้านี้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับผมคืออาจจะเคยลงทุนทำร้านอาหารทำนู่นทำนี่แต่
ลงทุนทำร้านอาหาร
ไม่เคยแบบต้องคิดว่าเราต้องทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ
ผมคิดว่าแบบเอ้ยมันจะยากไหมมันต้องใช้ อย่างไร จริงแล้วคืออาจเคทุนมันอาจจะมีส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือ การกล้าตัดสินใจ ที่จะลงมือทำการ ศึกษาหาความรู้ ซึ่งข้อนี้มีประโยชน์มากครับต่อให้มีเงินถ้าไม่มีความรู้ก็
อืม อืม
หายหมดครับ
คิดว่าไม่รอดใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ
คือถ้าแบบให้ผมมาอยู่ดีเอาถือตังมา1 ล้านบาทแล้วแบบเอาทำนู่นทำนี่
มีที่ดินแล้วมีเงินได้ไหมทำได้ไหม
ใช่ มันก็ถ้าไม่มีความรู้
มั่นใจไหมอ่ะ
ไม่มีความมั่นใจครับใช่ครับ
ไม่กล้าเลยใช่ไหม นั่นละ เยี่ยมเยี่ยมอันนี้ก็เป็น การสร้าง ก็เป็น การ ให้ มีที่ดินหรืออะไรบางที หลายคนคือ อยากจะพัฒนานะอยากพัฒนาที่ดินเพิ่มมูลค่าอะไรแต่ว่า เรา ยังไงอ่ะ จะมีข้ออ้างไงไม่มีเวลาบ้างไม่ได้ไปศึกษาหรืออะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็รู้งูว่าปลา ถ้าเรารู้งูงูปลาปลา ความกล้าไม่เกิด
อืมอืม
นะ มันจะต้องแบบเอาจนมั่นใจเลยล่ะว่าเกิดแน่อย่างเงี้ยนะ
อืม
มันถึงจะไปต่อได้ง่ายใช่ไหม เหมือนเติร์กนะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตนะมาดูบ้าน
ตอนเสร็จ
ทรง กล่องไม่ขีด เรียกบ้านทรงกล่องนะครับดูแต่ดีไซน์สวย
อืม
นะครับดีไซน์สวยแล้วข้างในกว้างขวาง นะครับสมราคาลูกค้าซื้อ ขอให้ได้เข้ามาดูเถอะนะไม่รอดแน่นะ ไม่รอดนะอยากได้คืออยากได้ อ่ะโอเคนะขอบคุณเติร์กนะที่วันนี้เข้ามานะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนด้วยนะที่ กล้ากลัวที่จะลงมือทำนะ ถ้าได้ลงมือทำแล้วเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้เอง เนาะเติร์กนะต้องขอบคุณแฟนด้วยไหมที่สนับสนุนไม่ขัดขวาง
อืม
ใช่ไหม
อาจจะแล้ว
โอเคครับ ไปงั้นเดี๋ยวเรา กลับก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูนะตอนที่ใกล้เสร็จ โอเคอ่ะไปแล้ว ครับสวัสดีครับดูบรรยากาศ